สบายดี สบายดี FC ของลุงใหญ่เนาะ มาพบมาพ้อกันแล้วกะขาดบ่ได้กะคือยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่คือเก่าพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่มื้อนี้ก็ได้ออกมาทางนาของสาวแม่ฮ้างเนาะ แม่ฮ้างลูกสองพี่น้องเนาะ เฮากะเข้ามาถ่ายคลิปน้องเพิ่นกะเพื่อว่าอยากเผยแพร่เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นกะอยากมีคนโอ้ลมเนาะ อยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง อยากมีผู้มาสร้างสาแหละพี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะทุกข์ยากครอบครัวเพิ่นเนาะ ลุงใหญ่กะเข้ามาถ่ายคลิปน้องเพิ่นกะเพื่อว่าอยากให้เปิดกว้างเนาะ กะน้องเพิ่นกะว่าเปิดใจแล้วพี่น้องเนาะ กะเฮากะสิเข้าไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะไปฮู้ไปเบิ่งนำกันเลย เพราะว่าทางน้องเพิ่นสิสัมภาษณ์ไปสายทางใดเนาะ เฮากะยังบ่ฮู้ เฮากะสิเข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเลยพี่น้อง สบายดี
เจ้า สบายดี
สบายดีเนาะ
เอื้อยสิว่าจังใดเนาะ
ชื่อบาน
ชื่อบาน
บางบ่หรือบาน
บาน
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 สาวบาน
สบายดีคือกันนะพี่
โดย โดย เห็นเจ้าอยู่
สบายดีอ้าย
ชื่อเสียงนามว่าจังใดเนาะ
เรื่องกันเลยเนาะลุงใหญ่
เออ ชื่อสาวบาน
สาวบาน
บางบ่หรือบาน
บาน บาน
เออ สาวบาน
อายุจักปีแล้วเจ้า
30 ปี
30 ปี
โดย
อ๋อ 30 ปี พ่อแม่พี่น้อง
30 ปีเนาะ เฮาก็เข้ามาทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ กะเฮากะนี่ก็คือเคสแรกของเฮา
โดย
เพราะว่ากะบางช่องก็ได้อันถ่ายไปแล้ว แต่ว่าเฮากะเป็นเคสแรกของเฮาเนาะ เข้ามาหาทางน้องเพิ่น เฮากะยังฮู้พอคร่าวๆ กะว่าครอบครัวเพิ่นกะทุกข์ยากนั่นแหละเนาะ แล้วกะเฮากะจะมาถามอีกหนึ่งว่าน้องนี่ได้มีครอบครัวแล้วบ่
ก็บ่มีเลย บ่มีผู้ชาย มีกับปะแล้ว เพิ่นปะ บ่แม่นเฮาปะแล้ว
โอ้ แสดงว่าน้องนี่เป็นแม่ฮ้าง
แม่ฮ้าง
โอ้
สรุปว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่เคยมีผัวมาแล้วเนาะ
เคยมีแล้ว
แต่ว่าหย่าฮ้างกันแล้ว
หย่าแล้ว
อยู่กับเพิ่นจักปีประมาณ
ประมาณ 2 ปี 3 ปี
อ๋อ 2-3 ปี แล้วมีลูกนำกันได้บ่
มีแหละ
ลูกนี่จักคน
ลูกสองคน
ลูกสองคน อ๋อ ก็เลยได้หย่าฮ้างกัน
โดย
โอ้ การหย่าฮ้างกันนี่ก็เป็นเพราะเหตุใดเนาะ
ก็เพิ่นมีผู้สาวใหม่นั่นเนาะ
อ๋อ
เออ
สาวใหม่
โดย
อันผู้สาวใหม่นี่แบบว่าตอนเพิ่นมีผู้สาวใหม่นี่อยู่นำกันบ่ หรือว่าเพิ่นไปหาแยกกันอยู่
ตอนแรกก็ตอนยังบ่จักก็อยู่นำกันอยู่
โอ้ อยู่นำกันอยู่
พอเพิ่นมีเพิ่นก็ไปแล้วบัดนี้ พอจักเลย
โอ้ เพิ่นมีแบบเพิ่นเล่นสาวซะเนาะ
โดย
แต่ตำอิดตำบ่นี่ เอื้อยนี่กับเพิ่นนี่ได้คบหาดูใจกันนี่อยู่บ่อนใด พ้อกัน
เมื่อก่อนก็พ้อกันก็อยู่เมืองไทยพู้นแหละ
เออ
ได้ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ
โดย
แล้วพ้อกันอยู่พุ้น
โดย
อ๋อ คนบ้านเดียวกันนี่บ่
บ่
บ่
บ้านใด
คนเขมร
คนเขมรลุงใหญ่เอ้ย
เนาะ เนาะ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาคือกันเนาะ
โดย
โดย เนาะ เนาะ เฮาก็ได้เข้ามาถามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ ถึงเฮาสิเสียมารยาทเล็กน้อย ก็เพราะว่าย้อนว่าเฮาอยากเจาะจงเรื่องของน้องเพิ่นเนาะ ให้มันชัดเจนพี่น้องเนาะ บางทีเพราะว่า โอ้ย เพราะว่าเฮาก็อยากให้แบบว่า FC ของเฮาเข้ามาฮู้มาเห็นนำ ก็แบบให้ชัดเจนไปนำกัน อันนี้ลูกบ่นี่นะ
หลาน
หลานอีกผู้หนึ่ง อ๋อ อันเป็นจั่งใดครอบครัวน้อง แบบว่าตั้งแต่เลิกลากันกับเพิ่นมานี่ เพิ่นได้ขึ้นมาบ้านนำน้องบ่
บ่ได้ติดต่อกันเลย
บ่ได้ติดต่อกันเลย แบบว่าอันเพิ่นกะประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วเนาะ แล้วกะน้องก็ได้ไปหาเงินอยู่ไทย แล้วก็มาพบเพิ่นอยู่หั้น แล้วก็ได้แต่งงานกันอยู่หั้นบ่
ยังบ่
เอากันอยู่
เอากันซื่อแบบบ่ได้ฮ้องขอเนาะ
เอากันซื่อบ่ได้ขอ
โอ้
เพิ่นเคยมาเมืองลาวอยู่บ่
บ่ เพิ่นบ่เคยมา
บ่เคย
โอ้ บ่ได้เคยมา
มีแต่หย่าฮ้างกันอยู่พุ้น บ่อนหาเงินพุ้นอยู่ประเทศไทยเนาะ
เพิ่นก็เมือประเทศเพิ่นเลย
เพิ่นก็เมือประเทศ
น้องแล้วก็ได้เอาลูกมา
ก็ได้เอาลูกมาบ้าน
อ๋อ ลูกนั่นจักปีแล้ว
ผู้หนึ่งอะ 8 ปีผู้หนึ่งอะ
โอ้
5 ปี
เออ
ผู้หญิงหมดสองบ่หรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้หญิงผู้หนึ่ง
โอ้ ผู้หญิงหนึ่ง ผู้ชายหนึ่ง
ผู้หญิงหนึ่ง ผู้ชายหนึ่ง
น้องได้เอาลูกขึ้นมาพี้ เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อกันเลย
บ่ได้ติดต่อกันเลย
น้องก็บ่ได้ติดต่อไปเลย
บ่
ก็โดนพอสมควรเนาะ ตั้งแต่ไปหาเงินนี่ แม่นบ่ ตั้งแต่หย่าฮ้างกับเพิ่นนี่โดนพอสมควรบ่
โดนแล้ว 5 ปี 6 ปีแล้ว
อ๋อ ว่า 6 ปีแล้วเนาะ
แล้วก็ขาดการติดต่อ
บ่ได้ติดต่อกันเลย
บ่ได้ติดต่อกันเลย
ทางเอื้อยนี่ได้ใช้โทรศัพท์อยู่บ่
ก็บ่ได้ใช้อะ
ก็เลยบ่ได้ติดต่อกับไผเลย
โดย
โดย โดยเนาะ
แต่ว่าตั้งแต่แบบว่าเลิกกับผัวมานี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปี
ก็ทางน้องนี่ก็บ่ได้แบบว่าเปิดใจหาคุยกับผู้อื่นบ่ หรือว่า
บ่
ปิดเลย
ปิดเลย
บ่ได้แบบว่ายังบ่อยากมีผู้อื่นเข้ามาอีกบ่ บ่มี บ่อยากมี หรือว่าอยากมีอยู่
มันบ่มี
เออ แบบว่าเปิดใจก็อยากมีอยู่เนาะ
มีอยู่
อยากมีอยู่ อยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้างพาทำ อยากมีผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว มีผู้ซอยเลี้ยงลูกเนาะ
โดย โดย
หากแต่ว่ากะตั้งแต่เลิกกับผัวมาก็ยังบ่มีผู้มาโอ้ลมมาลมบ่ อ๋อ
มีแล้วบ่ทีมงานเขามาสัมภาษณ์ทางเอื้อยนี่
บ่มี
ยังบ่มี
โอ้
ถือว่าเฮานี่
เคสแรก
เคสแรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะ โอ้ ทางน้องกะเลิกกันกะมาตั้งโดนแล้วกะยังบ่มีผู้มาโอ้มาลมอยู่เนาะ เพราะว่าเหตุใด เหตุแบบว่าน้องนี่บ่ต้อนรับบ่ หรือว่ามันบ่มี
บ่มีแหละ
โอ้
ทุกข์หายากเนาะ
คันว่ามีคนมาฮักมาแพง หรือว่าอยากมาสร้างมาสามาดูแลเจ้านี่กับครอบครัวนี่ก็ยินดีอยู่บ่
ยินดีอยู่
โดย โดยเนาะลุงใหญ่
ยินดี
เดี๋ยวเฮาก็เนาะ สิสื่อสารให้เนาะ บ่ยากเรื่องนี้
โดย หากแต่ว่าน้องนี่ได้มีอันทางแบบว่าถ้าเพิ่นอยากติดต่อมาเนี่ยให้ติดต่อมาทางใด มีอยู่บ่โทรศัพท์หลิ้น เคยได้หลิ้นอยู่บ่
ก็บ่ได้หลิ้นโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์อีก
บัดนี้สิเฮ็ดจังได๋จ้ะลุงใหญ่
จังว่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางเฮากะเข้ามากะลำบากเนาะ ทางเข้ามากะยากยากพี่น้องเนาะ แบบว่าถ้ามีผู้ติดต่อน้อง แบบว่าอยากหลิ้นอยากโอ้อยากลมน้องนี่เนาะ กะทางเฮากะคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ กะสิ ทางเฮาคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ กะติดต่อมาทางช่องเฮาเนาะ
เคสเฮาไปสัมภาษณ์นี่ เฮาสัมภาษณ์แบบ
ซอยเหลือ
คนช่วยเหลือแล้วก็บ่มีอีหลีเนาะ
โดย
จังว่าเฮาสัมภาษณ์บ่แม่นเฮาแต่งเรื่องเนาะลุงใหญ่
แม่น
นี่คือเรื่องจริงพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ แล้วก็เป็นแม่ฮ้างลูกสองพี่น้องเนาะ
โดย
ครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยาก เฮาก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่น ก็เพื่อว่าอยากให้ผู้ใหญ่เนาะได้เข้ามามองเห็นทางคลิปน้องเพิ่นนี่ก็ หรือว่าอยากเข้ามาโอ้ลม อยากเข้ามาปรึกษาเรื่องหยังแล้วก็ว่าอยากมาสร้างมาสาครอบครัว อยากมาเนี่ยก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮาเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ติดต่อยาก บ่มีโทรศัพท์พี่น้องเนาะ
ก็คือเว้าแหละเนาะ ก็ติดต่อทางเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น อันนี้ก็ทางอยู่ทางไฮ่ทางนาเนาะ ทางนาเพิ่นก็อยู่แถวๆป่าอ้อยเนาะพี่น้อง
โดย โดย
เปิดใจ
เปิดเลยบ่ ต้องถามเพิ่นโดยตรงเลย แล้วก็จังเฮาอัดเอาบัดนี้
เปิดใจแล้วอะ
เปิดบ่ กะสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นนี่ เรื่องราวของเอื้อยเพิ่นกะหดหู่เนาะลุงใหญ่
โดย โดย
กะหลักๆแล้วเพิ่นกะ คันว่าสิมีคนเข้ามา มาฮัก มาสร้าง มาสา หรือว่าสิเป็นพ่อฮักแม่ฮักก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็ยินดีเนาะ
ยินดีทุกเรื่อง
โดย โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เป็นแม่ฮ้างมาได้หลายปีแล้ว ยังบ่มีผู้มาโอ้มาลมเนาะ ยังบ่มีผู้มาแบบอยากสร้างอยากสากับน้องเพิ่น น้องเพิ่นก็เลยได้เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะ เปิดใจเพื่อว่าอยากหาผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยกัน อยากปรึกษา มีเรื่องมีราวหยังก็อยากปรึกษากัน และกันเนาะ เปิดใจก็คือว่าอยากมีคู่มีคิง อยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง อยากมีเสาหลักครอบครัวพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าสนใจทางน้องเพิ่นก็ให้ติดต่อสื่อสารมาทางช่องของทางทีมงานเฮาเนาะ แบบว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นก็คือเว้ากันนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ทุกข์ยากแน่เนาะ
แต่ว่าเฮาอยากถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะลุงใหญ่
โดย
ทางเอื้อยนี่ คิดยังอยากไปอยู่บ่ประเทศไทยนี่ ไปหาเงินนี่
บ่มีผู้อยู่นำแม่นำลูกนั่นแหละ แม่ก็เฒ่าแล้ว
โดย
ก็ปะลูกปะเต้าบ่ได้เนาะ
โดย
โดย โดย
ทางครอบครัวน้องก็ได้เฮ็ดนาอยู่บ่
ได้เฮ็ดก็ให้เอื้อยน้องแหล้ว ไถให้ก็หว่านเอา
เออ กุ้มกินอยู่บ่แต่ละปี
บ่กุ้มแหละ
นาน้อย
หลายก็คือบ่หลาย มันข้าวมันบ่งาม
ข้าวบ่งามเนาะ
โดย
โดย โดย
เฮาบ่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อหยังใส่เนาะ
โดย
แบบปลูกธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย นี่ก็คือทางครอบครัวน้องบานเพิ่นเนาะ ก็คือว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างแหละพี่น้อง เป็นแม่ฮ้างลูกสองว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากเนาะ ทางทีมงานเราก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่น ก็เพื่อว่าอยากเผยแพร่เนาะ คลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศได้มามองเห็นครอบครัวเพิ่น ถ้ามีว่าผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อยากยื่นมือเข้ามาซอยทางครอบครัวน้องเพิ่น กะทางเฮากะยินดีพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ทางเฮากะเฮ็ดสายทั่วไปก็คือว่าทั้งสะพานบุญแล้วก็ทั้งสะพานฮักเนาะ
สองรูปแบบ
ทางเฮากะยินดีพี่น้องเนาะ
โดย โดย
แบบว่าทางเฮากะได้เฮ็ดไปทั้งสองสายนี้ เฮากะยินดีต้อนรับกับ FC ทุกท่านที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์เนาะ เข้ามาติเตียน เข้ามาโอ้ลมกับทางเฮากะ ทางเฮากะยินดีเนาะพี่น้องเนาะ
ยินดีต้อนรับ
แบบว่าทางเฮากะสิ
ตลอดเวลาพ่อแม่พี่น้อง
โดย ถ้าผิดพลาดประการใดทางเฮากะขอโทษขออภัยเนาะ
โดย
เข้ามาติเตียนได้ ทางเฮากะยินดีที่ปรับปรุงทั้งความเว้าและการกระทำของทางช่องของทางเฮาเนาะ
โดย โดยเฮากะสิปรับปรุงไปเนาะ
โดย
บ่อนใดที่เฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิด
แม่น
ทุกคนเนาะลุงใหญ่
แม่น
เพราะว่าเฮามาก็สองรูปแบบคือเว้าแหละเนาะก็สายบุญแน่
โดย
แล้วก็สายฮักแน่เนาะ
โดย
สะพานบุญแล้วก็สะพานฮักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นฮู้เรื่องแน่เนาะ ว่าทางน้องเพิ่นก็เปิดใจเลยพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆเนาะ
โดย โดย อยากคบหาแบบเรื่องอายุนี่โฟกัสได้บ่เอ่ย
ໄດ້.
ໄດ້ບໍ່? ຄ່າໃດລົງມາ?
ຈັກ.
ຄັນວ່າຜູ້ຊາຍນີ້ໄດ໋ ທີ່
ອາຍຸຈັກປີທີ່ວ່າເອື້ອຍຢາກຄຸຍນຳ ຢາກລົມນຳ?
ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນຕາເນາະ.
ແຕ່
ແຕ່ວ່າອາຍຸນະ
ເປັນອາຍຸ ປະມານເທົ່າໃດ? 50 ລົງມາບໍ່ ຫຼືວ່າ 40 ຂຶ້ນໄປ?
ເອົາກໍພໍຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະ ອາຍຸໃກ້ຄຽງກັນ.
ໃກ້ຄຽງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍເພິ່ນກໍ 30 ກໍເພິ່ນກໍຊິເອົາ 31 32 ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຄັນວ່າລື່ນນັ້ນນີ້ເດ້ຊະ
40 ຂຶ້ນໄປແນ່ເນາະ 40 50 ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ລື່ນຫັ້ນຂຶ້ນໄປ ຄັນເພິ່ນພາສ້າງພາແປງກໍຄ່ອຍວ່າກັນໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍພຽງແຕ່ຮັກຈິງເນາະ ເຂົ້າມາແບບໃດກໍຮັກຈິງ ຫວັງສ້າງຄອບຄົວນຳກັນ ກໍ
ໂດຍ
ເປັນເສົາຫຼັກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ ເວົ້າງ່າຍໆຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັກຈິງຫວັງແຕ່ງເນາະ ໂດຍ ມາສ້າງມາສາດູແລຄອບຄົວເພິ່ນໄດ້.
ໂດຍ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງດູແລກັນເນາະ.
ໂດຍ ທາງເຮົາກໍ
ມາຮອດນີ້ກໍ
ມາໂອ້ລົມເນາະ.
ໂອ້ລົມກັບເອື້ອຍເພິ່ນກໍດົນພໍສົມຄວນເນາະ.
ໂດຍ ກໍຮູ້ເລື່ອງກັນແຫຼະເນາະ.
ກັບບ່າວສີພອງກໍຄືງຽບແທ້ມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວສີພອງເອີຍ.
<laughs>
ຫຼືວ່າເພິ່ນບໍ່ແພ້ເຮົາບໍ່ເນາະ ລຸງໃຫຍ່?
ເພິ່ນກໍຍັງ
ຄວາມຊິເວົ້າ
ເນາະ ເພິ່ນກໍຝຶກງານໃໝ່ເນາະ. ທາງເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມາໂອ້ລົມກໍໄດ້ຮູ້ເລື່ອງກັນກໍພໍສົມຄວນ ໄດ້ຮູ້ພ້ອມກັນເລີຍກັບທາງທີມງານເຮົາ ແລ້ວກໍ FC ເນາະ.
ໂດຍ
ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ເວົ້າຈາກໃຈຈິງເພິ່ນອອກມາເນາະ. ທາງເຮົາກໍສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງ FC ຂອງທາງເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມທາງຄລິບຂອງນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກະຖ້າວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງນ້ອງເພິ່ນ ທາງເຮົາກະທັງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ກະ
ກະຂໍຂອບຄຸນ ໂດຍ ຢ່າງໜຶ່ງກະຄືເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ໃຫ້ເຮົາໄດ້ສຳພາດເນາະ ລຸງໃຫຍ່.
ແມ່ນເນາະ ກະຂໍ
ຂອບຄຸນເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ.
ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເບິ່ງຄລິບເຮົານີ້ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກະເຮົາກະຊິຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະຂໍຂອບຄຸນເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເອົາ ໂດຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າມາໂອ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນເປັນທີ່ຮູ້ເລື່ອງກັນແລ້ວເນາະ ເນາະ. ລຸງໃຫຍ່ກໍຂໍຈົບຄລິບລົງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ FC ຂອງລຸງໃຫຍ່ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ສ້າງລູກປຸກຂຶ້ນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄິດເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງໃຫ້ໄດ້ທອງ ຂໍໃຫ້ຊີວິດຄອບຄົວມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນພີ່ນ້ອງ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີ.